สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับเนาะเมื่อนี้นะครับบ่าวเพียวตรวจหลังบ้าน เอฟ ซี หลายๆคนนะครับพบอหยังผิดปกติแน่นะครับบ่าวเพียวสิมาเล่าให้ฟังนะครับเด้อฟังให้จบเด้อพี่น้องนะครับ อันตรวจไปหลายคนนะครับ หลายคนก็ยังติดใส่เสียงเพลงอยู่นะครับเนาะทั้งเสียงเพลงทั้งคำคมนะครับทั้งดนตรีนะครับ อันดับหนึ่งเลยครับเนาะ อันดับที่สองนะครับโลโก้ TikTok นะครับเนาะโลโก้ TikTok นะครับ ยังมีอยู่ครับเนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ที่ตรวจเจอนะครับ หลายคนนะครับบ่ค่อยตอบเม่นเลยครับเนาะบ่ค่อยตอบเม่นนะครับนะครับ อาจจะไม่มีเวลาหรืออย่างนะครับแต่ว่าบ่าวเพียวแนะนำนะครับ ให้ไปตอบเม่นนะครับ การตอบเม่นเจ้าของนะครับ มีปฏิสัมพันธ์ในของเจ้าของนะครับ ในเฟซเจ้าของในเพจเจ้าของนะครับ เป็นการเปิดการมองเห็นได้ดีนะครับเนอะนะครับเพิ่นสิมองว่าเฮามีปฏิสัมพันธ์กับอ่ากับอ่าหมู่นะครับเนาะบ่จำเป็นต้องข้ามไปเบิ่งคลิปผู้ผู้อื่นก็ได้ครับให้มาตอบเม่นนะครับ ให้มาเฮ็ดของเฮาก่อนนะครับเนาะหลายคนบ่ตอบเม่นเลยนะครับเนาะนะครับ อ๋อแล้วที่นี่อีกอย่างหนึ่งครับ พวกแอปต่างๆ ฟุ้งฟิ้งสลับหน้าสลับหยังฟุ้งฟิ้งหลายๆนะครับเนาะนะครับให้ให้ให้แนะนำจังซี่นะครับ ถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะครับ เพราะว่าอาจจะติดต้นฉบับหน่อยนะครับเนาะ บ่าวเพียวเข้าไปตรวจตาคลิป Reels นะครับเด้อแต่ว่าผมถ้าให้บ่าวเพียวเดานะครับ พวก story ก็น่าจะยังหลายอยู่ครับเนาะหลายคนนะครับบ่าวเพียวอยากให้ไปลบใน story พร้อมนะครับ พวกเพลงนะครับเนาะแอปที่ติดโลโก้ TikTok นะครับเนาะกับหน้าพวกฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งหลายๆนะครับแอปที่แบบแบบหลายๆเกินนะครับเนาะจะอย่าให้เลี่ยงนะครับนะให้เลี่ยงเนาะถามว่าใช้ได้บ่นะครับ เติมแต่งนิดหน่อยพอพอได้ครับ แต่ว่าถ้าเติมแต่งหลายๆนะครับ เคยเห็นบ่ครับที่แบบหลายๆนะครับ เอ ไอ อาจจะจับว่าเฮาบ่เป็นต้นฉบับหรือว่ามันอ่าฟีเจอร์นั้นอาจจะบ่รองรับก็ได้เนาะครับเนาะนะครับ อาจจะนะครับเนาะมันบ่าวเพียวใส่คำว่าเสี่ยงซื่อๆนะครับเนาะแต่ว่าก็เห็นอาจารย์กูรูหลายคนนะครับ ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าใช้ได้ แต่ว่าสำหรับบ่าวเพียวนะครับ อ่าหน้าสดนะครับ หรือว่าหน้าเติมแต่งน้อยหนึ่งอะดีที่สุดนะครับเนาะนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ เด้อนะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับ ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ กลับไปนะครับ แก้ไขนะครับ เพื่อสิได้ผ่านคลิป Reels นะครับเนาะแล้วก็เน้นเฮ็ดคลิปหลายๆเด้อครับ เด้อให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคลิปเด้อครับ เด้อในหันเด้อนะครับ
บอกเรื่องฟรีครับ